คัมภีร์ของขงจื้อ นะ ว่ากันว่าขงจื้อเนี่ยคือ ผู้ที่ให้กำเนิดเทศกาลเชงเม้ง เขาเป็นบุคคลแรกๆที่ชี้ให้เห็นความสำคัญของการเคารพ สักการะบรรพบุรุษ พิธีกรรมเนี่ยเป็นเรื่องของการปฏิบัติ ต่อชีวิต และความตายก็ถือว่าเป็นจุดสุดท้าย ถ้าเราปฏิบัติต่อจุดเริ่มต้น และจุดสุดท้ายดี วิถีทางความเป็นมนุษย์ของเราก็จะสมบูรณ์ ถ้าเราปฏิบัติต่อบิดามารดาด้วยดีในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ แต่มิได้ปฏิบัติต่อท่านเมื่อท่านถึงแก่กรรม ลงนั่นก็เท่ากับว่าเราให้ความเคารพต่อพ่อแม่ในขณะที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านมีรู้เท่านั้นเอง ดังนั้นพิธีการในวันเชงเม้งนั้นก็คือการทำความหมายของชีวิต และความตายให้ชัดเจนเป็นการรำลึกถึงบรรพบุรุษด้วยความกตัญญูด้วยความเคารพ เป็นการทำจุดสุดท้ายของมนุษย์ให้สมบูรณ์ หลักคำสอนสำคัญของลัทธิขงจื้อก็คือความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อพ่อแม่ที่เลี้ยงดูเรามาแล้วก็ให้ทรัพย์สมบัติมรดกของเรามาทุกๆคนทำให้เรามี ความรู้มีความสามารถเติบโตมาจนถึงวันนี้ได้ หลักสำคัญของลัทธิขงจื้อสอนว่าความกตัญญูช่วยส่งเสริมให้บุคคลเจริญ มันก็ตรงกับศาสนาพุทธนะที่ว่าเป็นมงคล38เป็นมงคลประการหนึ่ง วิญญาณของบรรพบุรุษ ย่อมดลบันดาลให้ครอบครัวของเราอยู่เย็นเป็นสุข ขงจื้อถือว่าพิธีต่างๆที่ทำกันในวันเชงเม้งนี้จะเป็นขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามในการปลูกฝังความกตัญญู กตเวทีแก่ชนรุ่นหลังเป็นโอกาสที่พี่น้องลูกหลานได้มาพบปะกัน เป็นประเพณีก็จะเป็นเครื่องร้อยรัดให้ผู้คนในสังคมเข้าไว้ด้วยกัน ทำให้พวกเราได้มาเจอกันอย่างนี้ การเซ่นไหว้ การเผาสิ่งของไปให้ผู้ตายก็เป็นการแสดง ให้เห็นว่าลูกหลาน ที่ยังอยู่ยังระลึกถึงและยังรักและห่วงใยอยากให้บรรพบุรุษของตนอยู่อย่างมีความสุขความสะดวกความสบาย เป็นสัญลักษณ์แสดงอย่างนี้ ถือว่าเป็นการแสดงความกตัญญูต่อบรรพบุรุษ เป็นการแสดงออก ถึงความสูงส่งของจิตใจความซื่อสัตย์ความรักและเคารพในขณะที่บุคคลธรรมดาอาจจะเห็นว่ามันเป็นพิธีกรรมเกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องเทวดา แต่ว่าลัทธิขงจื้อนี่ก็ให้ปัญญาเราด้วยนะมันมีความหมาย ซึ่งเทศกาลเชงเม้งอาจถือได้เป็นการสั่งสอนทางอ้อมให้คนรู้จักความกตัญญูรู้คุณคน ความกตัญญูจะช่วยขัดเกลาจิตใจคนให้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักบุญคุณพ่อแม่ซึ่งจะทำให้ สังคมมีความสุขมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนอกจากนี้ในเทศกาลเชงเม้งญาติพี่น้อง จะกลับมาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาได้พบปะกันทำให้ความสนิทสนมกันระหว่างคนในครอบครัวมีมากขึ้นเกิดเป็นความรักความสามัคคีเกิดเป็นความปึกแผ่นต่อผู้คนภายนอกที่มาพบเห็น เป็นที่สรรเสริญกล่าวขวัญถึงของคนในตระกูลในทางที่ดี ซึ่งก็จะนำมาซึ่งความสุขความเจริญในที่สุด จบ
อ่าโอเค
นะนี่คือคัมภีร์ซึ่งเป็นความรู้ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ทำให้เราเข้าใจความหมาย ของเชงเม้งได้ดีที่สุด